เสียงกอหญ้าทางด้านหลังโสบสาบเหมือนมีอะไรแหวกเข้ามาทันใดนั้นกรดแก้วสามสีก็รวบร่างของจันทราฟุบลงกับพื้นดินแล้วกลิ้งหลุนๆไปหลังต้นไม้ใหญ่หญิงสาวไม่อาจเข้าใจอะไรได้ถนัดชัดเจนนอกจากได้ยินเสียงระเบิดแสบแก้วหูดังขึ้นในระยะไกลมันจะเป็นเสียงอะไรก็ตามแต่ความดังของมันทำให้หล่อนอกสั่นหวั่นไหวไปพร้อมกับสัญชาตญาณกลัวตายที่พล่านไปทั่วทุกรูขุมขน หล่อนไม่ทราบว่ากรดแก้วสามสีซึ่งเมื่อสักครู่นี้รัดร่างหล่อนจนแทบหายใจไม่ออกบัดนี้หลุดไปไหนสาวชาวกรุงได้ยินเสียงผัวผ่าดังติดๆกันหลายครั้งเสียงลมหายใจฟืดฟาดเสียงสะบดสาบานสับสนละคนคลุกเคล้ากันไปหล่อนทรุดตัวนั่งชะเง้อมองก็เห็นชายคนหนึ่งกำลังถูกส่งด้วยกำปั้นของกรดหัวทิ่มลงในน้ำและอีกคนหนึ่งกำลังโงนเงนขึ้นมารับเท้าขวาของเขา พวกนั้นทีเดียวคนแปลกหน้าผู้ทำเสียงระเบิดก็หงายหลังท้ายทอยฟาดพื้นดินนิ่งเงียบไปหล่อนเห็นปืนคู่มืออยู่ในมือของกรดแก้วสามสีซึ่งเขาสลัดมันออกมาจากพุงอย่าอย่ายิงจันทราร้องเสียงแหลมกรดไม่สนใจเขาเสียบปืนเข้าไปในเสื้อเชิ้ตซุกซ่อนมันไว้ที่เก่าแล้วลุยน้ำลงไปลากอีกคนหนึ่งซึ่งกำลังหายใจฟอดฟอดจนน้ำเป็นฟองขึ้นมาบนตลิ่งถีบร่างคนทั้งสองเข้าไปเกยกันเสียงเขาเหมือนคำรามเมื่อหันมาทางหล่อน แผนการของคุณกับพวกล้มเหลวอีกครั้งหนึ่ง ความตกใจเรื่องปืนที่ระเบิดและการต่อสู้ยังถึงพริกถึงขิงรุนแรงน้อยกว่าคำกล่าวหาของเขามันทำให้หล่อนพูดอะไรไม่ออกแม้พยายามจะพูดแต่เมื่อไม่มีเสียงหลุดออกมาได้หล่อนก็สั่นหน้าไปมาด้วยน้ำตาคลอ ดูเหมือนกรดจะเข้าใจดีว่าหล่อนบริสุทธิ์ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากน้ำมือเจ้าเหลอน้องชายหมู่เลิศและเจ้าเกลอรูปร่างแบบมะขามข้อเดียว ทั้งสองนอนแน่นิ่งซึ่งตอนนี้แท้จริงเป็นแบบของคนที่หมดท่าสู้และคิดว่าอาการใกล้มรณะจะช่วยให้รอดพ้นจากอาญาเถื่อนไปได้แต่ก็เข้าใจผิดถนัดกรดหันมาหยิบขวดเหล้าเปิดจุกออกแล้วปรีไปหาคนทั้งสองซึ่งหลับตาแน่นิ่งไม่ไหวติง จิ้งเหลนแห่งบางบานเป็นคนแรกที่กรดกอกเหล้าเข้าไปในรูจมูกแล้วเจ้ามะขามข้อเดียวก็รีบฟื้นขึ้นมาเสียก่อนที่จะโดนแบบเดียวกันเมื่อเห็นลูกพี่ทะลึ่งพรวดทั้งจามทั้งไอน้ำตาไหลพรากเลือกตาขึ้นมองดูฟ้ารวดเร็วครั้งแล้วครั้งเล่าเขาไม่สนใจคนทั้งสองอีกกระทั่งหยิบปืนเถื่อนกระบอกนั้นเหวี่ยงลงน้ำ เอ็งยังอ่อนเกินไปกรดพูดอย่างเหี้ยมเกรียม ฝีมือของเอ็งทำให้ข้ามองเห็นฝีมือของพี่และพ่อเองว่าอย่างมากไอ้พวกปลาแขยงเอ็งเอาแบบกุ้ยหน้าโรงหนังมาเล่นกับข้าทีนี้ข้าขอเล่นกับเอ็งบ้างอ๋อเอ็งอย่าได้กลัวว่าข้าจะเล่นงานเอ็งแบบที่เอ็งเล่นงานข้า แล้วกรดแก้วสามสีก็นั่งลงบนอกของเลยครั้งหนึ่งเข่าทั้งสองกดต้นแขนของจิ้งเหลนแห่งบางบานไว้เหล้าขวดนั้นกำลังจะถูกกรอกลงไปในรูจมูกของเลอจันทราลุกพรวดจากทีถลันมาอยู่เบื้องหลังกรดแล้วร้อง ทำทุกอย่างทำให้มันพูดทำทุกอย่างแม้แต่ฆ่ามันก่อนที่เธอจะเข้าใจฉันผิดว่าฉันเป็นคนชั่วร้ายถ้าเธอไม่ทำฉันทำเอง กรดพยักหน้าเย็นใจเถอะคุณผมทำให้มันพูดจนได้นะ กรดใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางกระแทกรูจมูกของเลอลั้นขึ้นไปข้างบนพลางกอกเหล้าลงไปยังไม่ปราณีเลอทะลึ่งพรวดท่อนขาทั้งสองสั่นระลิกสำลักพรวดพรวดออกมาน้ำตาท่วมใบหน้าตาดำเหล่เข้าหากัน บอกมาเลยบอกมาเดี๋ยวนี้ใครใช้มึงมา ฉันขอกราบตีนพี่เสียงเลอพูดอย่างลำบากขอกราบ ฉันเองฉันกับไอ้เตี้ย กรดลุกขึ้นแล้วถอยหลังมายืนอยู่ที่ปลายเท้าพูดต่อไปเลยพูดต่อไปก่อนทุกอย่างจะสายเกินไปข้าทนมานานแล้วตอนนี้กำลังจะทนต่อไม่ได้แล้วและข้าจะต้องเล่นงานเองพวกของเองพ่อเองพี่เอง เลอผู้ซึ่งเป็นนักเลงเพราะลูกน้องของพี่ชายลืมทุกอย่างแม้กระทั่งตัวเองผงกขึ้นนั่งพับเพียบพลางพนมมือไหว้เขาย่อมรู้อะไรต่อมีอะไรดีว่าถ้าคนคนนี้ฉุนเฉียวเหมือนอย่างพี่ชายก็หมายถึงว่าเขาได้มาใกล้จุดดับเขาเต็มทีแล้วที่ตายของเขาอยู่ตรงนี้เอง เขาเริ่มสารภาพว่าเขาเห็นจันทราลงเรือมากับกรดก็ติดตามมาและคิดว่ากรดคงพยายามลวนลามลูกสาวคุณพระเขายอมรับผิดว่าเขามีเจตนาร้ายต่อกรดด้วยเจตนาดีต่อจันทราเมื่อจบแล้วเลอซึ่งไม่มีอะไรเหลืออยู่ในตัวที่จะเรียกได้ว่านักเลงก็ยกมือขึ้นไหว้อีกครั้งหนึ่งด้วยคิดแต่ในด้านร้ายว่าตัวกำลังเสียท่าฝ่ายศัตรูที่จะเล่นงานถึงขนาดปางตายเป็นอย่างน้อยยกโทษให้ฉันทีพี่ฉันผิดไปแล้วเข้าใจผิดอย่าเป็นศัตรูแก่กันเลยคราวนี้ฉันจะไม่ลืมบุญคุณพี่กรดเลย กระทิงโทนผู้มาจากถิ่นไกลมองเลยอย่างสังเวชเราพูดด้วยน้ำเสียงเหมือนน้ำค้างกลางดึกสำหรับลูกชายนักเลงใหญ่อดีตกำนันผู้ทำตัวเป็นเจ้าพ่อบางบาน เองยังเด็กนักเลยพ่อเองกอบโกยเงินมาสะสมไว้ให้เองล้างผ่านเท่าไหร่ก็ไม่หมดพี่ชายเองยังซ้ำความมั่งมีให้หนักขึ้นไปอีกทั้งเองก็หามีวิสัยที่จะเป็นนักเลงอะไรกับเขาและคนอย่างข้าก็ไม่เคยทำคนอย่าว่าแต่เองเลยพี่ชายเองข้าก็ยังไม่คิดจะเล่นงานตอบทั้งที่ลอบกัดข้ามาหลายครั้งหลายหนกลับไปบอกพี่ชายเองวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นเองและไอ้เตี้ยเสียท่าข้าอย่างไรอย่าเล่าเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวแต่จงบอกมันด้วยว่าข้าไม่ทนอีกต่อไปที่จะเป็นฝ่ายตั้งรับไอ้เลิศและพ่อของเองต่อไปเนี่ยข้าจะเป็นฝ่ายรุกบ้างถ้าไม่มีปัญญาตั้งรับให้เหนียวแน่นให้มันตีโต้มาบอกมันจำคำข้าไว้เองไปบอกไอ้เลิศอย่างนี้ถ้าวิสัยพานของมันจะทำให้มันเที่ยวแหกปากบอกใครต่อใครว่าข้าละลานท้ามันจงบอกมันว่าข้าท้าจริงลุกลงเรือไปซะก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจคนอย่างข้าเอาอะไรแน่ไม่ได้ไอ้แพ้วยังจอด ประโยคหลังนี้เรื่องเดชยิ่งนักจิงเหลนหนุ่มแห่งบางบานจามเหล้าที่อัดจมูกเพราะสวาปามผิดทาง 2-3 ครั้งแล้วหันมาสบตาเจ้าเตี้ยซึ่งมีอาการเหมือนใกล้ป่าช้าอยู่ลมมารอให้รู้ทีว่าขืนอยู่ถ้าเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนใจทุกอย่างจะเลวลงถึงขีดสุด พลันเจ้าคนที่มีอาการใกล้ตายก็กระปี้กระเป๋าพรวดพลาดลุกจากที่โกยแนบไปทางหญ้ารกกรดเดินตามไปดูเห็นทั้งสองเข็นเรือที่เกยตะลิ่งไว้ต่างรีบลงและจ้ำเหมือนติดเครื่อง เขาเหลียวหลังกลับมาเห็นจันทราทันทีความคิดอย่างหนึ่งก็แวบขึ้นสมอง เธอคงไม่เข้าใจฉันผิดแล้วจันทราพูดอย่างไม่สบายใจ ทีแรกก็เกือบไปแต่เอาละผมคิดว่าเรายังมีเรื่องต้องพูดกันอีกสักหน่อยก่อนกลับ ฉันคิดว่าฉันควรล้างมือเรื่องนี้เสร็จแล้วไม่มีอะไรเป็นมงคลกับฉันเลย เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เวลาที่คุณผู้หญิงจะมานั่งน้อยเนื้อต่ำใจถึงเรื่องที่คุณผู้หญิงยื่นมือเข้ามายุ่งโดยไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกแต่ฉันกลัวกลัวกลัวผมเหรอเปล่าหล่อนสะบัดหน้ายังขัดใจ ฉันกลัวความเกเรของคนอีกหลายคนที่ชอบตัดสินกันง่ายๆอาจเลยไปบอกพวกมาอีกกลางวันแสกๆคนเหล่านั้นไม่กล้าพอที่จะแลกด้วยการลงทุนหลายศพต่อศพเดียวหรอก ฉันเข้าใจแล้วเธอเป็นคนน่ากลัวเสียจริงๆ เขาเดินเข้าหาหล่อนทั้งสองอยู่ในระยะประชิดแต่จันทราไม่ได้ถอยหนีเมื่อเห็นสีหน้าท่าทางเคร่งเครียดเอาการเอางานของกรดแก้วสามสีแล้วเขาก็เอ่ยว่า ผมพอจะเข้าใจคุณเป็นทูตสันติคุณมาเพื่อพยายามให้ผมกลายเป็นฝ่ายโน้นแทนที่จะเป็นตัวของตัวเองแต่คุณก็เห็นว่าทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ผมเป็นคนอีกชนิดหนึ่งไม่มีทางจะเข้ากันได้แม้ผมไม่ใช่พ่อค้ากบแต่ก็ไม่เคยเป็นพ่อค้าทุกชนิดที่ผิดกฎหมายงานนอกกฎหมายร้ายๆผมไม่ชอบแต่เรื่องต่อสู้คุณย่อมต้องรู้ว่าชีวิตคนเราขึ้นอยู่กับการต่อสู้ไม่ว่าด้วยกำลังกายไม่ว่าด้วยสมองไม่ว่าอะไรทั้งนั้นแต่ถ้ามันขึ้นกับศีลธรรมก็เป็นการต่อสู้ที่ใช้ได้ ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะเป็นคนฉลาดรอบรู้ถึงเพียงนี้ฉันไม่คิดเลยจริงๆ หล่อนเสียงอ่อยตะกุกตะกัก ฉันจะเข้าใจเป็นอย่างอื่นไปได้อย่างไรนอกจากอย่างน้อยคุณคงเป็นนายตำรวจ ผมชื่อกรดแก้วสามสีแล้วก็เป็นนายกรดอย่างว่านี่แหละคุณผู้หญิงเชื่อผมเถอะผมไม่ใช่คนตลบตะแลงอะไรหรอกนี่นะเรื่องมันเป็นอย่างนี้ แล้วกรดก็เล่าเรื่องของจรัญให้ฟังเป็นเราๆในที่สุดก็มาถึงตอนสำคัญ เลิศเป็นคนร้ายกาจที่ครองความเป็นใหญ่เพราะเลือดเนื้อและความวอดวายของคนอื่นรวมทั้งชีวิตด้วยเมื่อเขาเป็นนักเลงเขาเอาชีวิตคู่ต่อสู้แบบหมารอบกัดเมื่อเขาเป็นตำรวจเขาก็ทรยศต่อเครื่องแบบเมื่อเขาเป็นเจ้ามือสลากกินรวบเขาก็ล้างผลาญฐานะคนนับไม่ถ้วนเขากินกระทั่งเงินของเด็กนักเรียนเขาทำให้คนบ้าคลั่งการพนันดุร้ายเสียยิ่งกว่าผีดิบสูบเลือดเมื่อเขาบ้าตัณหาเขาไม่เคยละเว้นลูกใครเมียใครแต่ไม่เป็นไรแรกเริ่มเดิมทีผมไม่ได้มาคิดล้างผลาญเขาด้วยเหตุเหล่านี้เพราะผมไม่ใช่ตำรวจอย่างที่คุณเข้าใจผมมาเพื่อเจ้าเด็กคนหนึ่งที่หวุดหวิดจะตัดสินชีวิตด้วยวิธีบัดซบที่สุดที่ผมเล่าให้ฟังแล้วผมก็มาเพื่อระงับอิทธิพลเถื่อนที่จะสกัดกั้นการต่อสู้ที่ถูกต้องตามกฎหมายผมมาเพื่อความรักของครูจำเรียงกับจรัญส่วนเรื่องผิดกฎหมายอื่นๆเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ผม ก็หากว่าเขาต้องการแม่ครูจำเรียงทำไมเขารีรออยู่จันทราถามอย่างสงสัย ก็ถ้ามันไม่มีผู้หญิงที่สวยเหมือนนางฟ้ามาจากกรุงเทพป่านนี้หากเขาไม่ได้ครูจำเรียงไปเป็นนางบำเรอเลือดคงนองท้องน้ำท้องทุ่งแล้วล่ะคุณเธอหมายความถึงฉันเหรอแน่นอนระหว่างครูจำเรียงกับลูกสาวคุณพระเศรษฐีจากกรุงเทพเขาเลือกคุณก่อนแล้วจำเรียงทีหลัง น้ำหน้าคนอย่างนั้นว่าแล้วจันทราก็หัวเราะเสียงพร่านั่นมันเป็นเรื่องของเขากับคุณเธอเข้าใจอย่างไรผมเข้าใจอย่างที่ผมพูดคือไม่ใช่เรื่องของผมแต่เธอต้องคิดคิดเธอคิดอย่างไร ผมคิดว่าสตรีที่มาจากถิ่นเจริญชาติตระกูลดีได้รับการศึกษาดีจะมาเลือกเอาผู้ชายแบบนี้เป็นคู่ครองถ้าไม่บ้าก็ต้องเป็นเรื่องของความมัวเมา ฉันคิดว่าเธอพูดถูก ผมว่าผมก็คิดถูกเหมือนกันคุณกลับไปบอกเขาเถอะบอกว่าผมพูดอย่างนี้เปิดทางให้จรัญมาสู้คดีอย่างบริสุทธิ์แพ้ชนะว่ากันตามเรื่องของกฎหมายเปิดทางให้คนดีเป็นคนดีต่อไปให้เขาแต่งงานกับผู้หญิงที่เขารักให้เขาทำมาหากินอย่างสุจริตแม้ว่าจะยากจนปัญหาต่างๆจะหมดไปผมอาจเดินทางต่อไปหรือไม่ก็กลับไปนครนายก เธอเป็นคนนครนายกเหรอไม่เป็นก็เหมือนผมละทิ้งฝูงมาเพราะฝูงของผมต่างมีตัวเมียที่สุดแสนจะน่ารักไปตามๆกันบ้างก็มีไอ้แง่บ้างกำลังจะมีผมมันเป็นคนโดดเดี่ยวก็เตลิดเข้าป่าเข้าดงไปจนกว่าจะเจอตัวเมียชั้นเยี่ยมที่ผมต้อนกลับเข้าฝูงได้ เรื่องของเธอสนุกดีเอากันเพียงเท่านี้ก่อนคุณไปพูดกับเลิศบอกว่าเพราะเรื่องที่เจ้าเลอเป็นคนก่อนี่แหละทำให้ผมต้องพูดเรื่องนี้กับคุณเอาละฉันจะลองพูดกับเขาเอง นอกจากนั้นเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้ขอให้คุณลืมเสียให้หมดนึกซะว่าเป็นฝันร้ายกลางวันและเป็นฤดูร้อนด้วยผมขอโทษเพราะทนความสวยงามของคุณไม่ได้และคุณไม่ควรมาพบปะผมอีกอ๋อแน่ละหล่อนกระแทกเสียงแหลมแต่ห้วนขอบพระคุณและขอโทษคุณอีกครั้งหนึ่ง หล่อนใช้หลังมือเช็ดจมูกที่เต็มไปด้วยละอองเหงื่อ ลูกสาวคุณพระเกลียดกลิ่นเหล้าโรงเหมือนใจจะขาดเพราะมันติดปากติดจมูกทำให้นึกถึงบทจูบดุเดือดทรหดซึ่งกลับประทับอยู่ในจิตในใจ เศรษฐีเลิศนั่งกินเหล้าโรงกับลาบเนื้อและหอยแครงซึ่งความอยากผสมความมั่งมีทำให้ส่งลูกน้องไปซื้อมาจากตลาดเก่าที่กรุงเทพ เมื่อหล่อนย่างเท้าขึ้นไปบนชานอันกว้างใหญ่ปูด้วยไม้เต็งแผ่นใหญ่แรงฤทธิ์พิษหึงก็สว่างวาบขึ้นในดวงใจของอดีตนายสิบตำรวจผู้กลายเป็นผู้ร้ายไปทั้งเนื้อทั้งตัว อ๋อคุณมา เขาพูดเสียงกล้ำอยู่ในลำคอเหมือนกัดกราม ฉันมาก็ดีแล้วดีกว่าศพฉันมาเรานะพบเจ้าน้องชายเราแล้วหรือยัง ผมถีบมันลงไปจากเรือนเมื่อตะกี้นี่เอง ดีมาก เสียงของหญิงสาวแสดงความไม่พอใจให้เห็นชัด ดื่มมากทีเดียวเขาเล่าให้ตัวเราฟังหรือเปล่าว่าเขาเกือบฆ่าฉันเสร็จแล้วอีกคนหนึ่งด้วยปืนตาวัวตาควายอะไรนั่น มันบอกผมว่ามันทนไม่ได้ที่เห็นคุณจูบกับไอ้นั่น ไอเด็กสารเลวเสียงจันทรารุนแรงกระทั่งเลิศรู้สึกตัวว่าเขาไม่อยู่ในฐานะที่จะพูดหรือแสดงกิริยาวาจาเหมือนดังที่เคยกระทำกับคนอื่นมาแล้ว มันอาจตาฝาดไปครับคุณ เลิศเปลี่ยนเสียงใหม่แต่อารมณ์หญิงสาวเปลี่ยนใหม่รวดเร็วอย่างเลิศไม่ได้หล่อนย้ำหนักออกไปอีกว่า ไอเด็กสารเลวน้องชายของเธอเกือบยิงฉันเสียแล้วได้ยินไหมในเลิศ ครับได้ยินแล้ว ความเฉียบแหลมของสตรีย่อมเหนือกว่าบุรุษหากเป็นจันทรากับเลิศยิ่งเป็นการเอาตัวรอดจันทราก็ไม่คำนึงถึงว่าเจ้าเลอกับเกลอของเขาจะได้รับความเดือดร้อนเสียหายสักปานใด เรื่องจูบ หล่อนประคองเสียงได้อย่างสนิท คือเรื่องของไอ้คนสิ้นคิดที่ไปเสียท่าเขาคนหนึ่งถูกถีบลงไปจมน้ำใกล้จะตายอีกคนหนึ่งโดนเขาสองสามโป้งก็ตามมองฟ้าหลังจากที่ยิงเขากับฉันแล้วไม่ถูกแม้แต่ลูกหมาแล้วนายเลอผู้นั่งพนมมือไหว้ขอชีวิตต่อนายกรดก็เอาความมาป้ายร้ายฉันว่าฉันไปจูบกับนายกรดเธอคิดหรือว่าฉันเป็นคนยังไงที่รู้จักผู้ชายคนนั้นประเดี๋ยวเดียวก็ไปจูบกับเขาเธอเชื่อเจ้าน้องชายตาขาวของเธองั้นเธอเห็นฉันเป็นใครเป็นผู้หญิงชนิดไหน เลิศหน้าซีดขาวเหมือนกระดาษเขาพยายามช่วยตัวเองด้วยการดื่มเหล้าเพื่อให้หน้าตาและประสาทชาจันทรายิ่งลำพองใจ ธุระของเธอฉันจะบอกให้หล่อนย้ำเสียงแหลมยังหมดความเกรงอกเกรงใจ ธุระของเธอที่ฉันไปทำให้นั้นไอ้น้องชาย500ของเธอนอกจากไปทำลายพิธียังใส่ร้ายฉันอีก เดี๋ยวผมเจอมันจะกระทืบให้กระอักเลือดหล่อนสั่นหน้าช้าๆ ไม่มีประโยชน์ในเลิศน้องชายเธอเป็นตัวเมียอย่างที่นายกรดเขาว่าจริงๆรอบกัดแล้วกัดไม่อยู่ด้วยแต่นั่นแหละหากกัดอยู่ฉันก็พลอยเป็นผีหรือไม่ก็ปางตายไปด้วยอีกคนหนึ่งแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นหากฉันโดนยิงหรือกลายเป็นผีอยู่ที่นั่น เลิศกัดกรามกรอดด้วยความแค้นน้องชาย ทีนี้สมมุติฉันไปกอดไปจูบกับผู้ชายคนนั้นหรือคนไหนไอ้น้องชายของเธอมีสิทธิ์อะไรที่จะบุกเข้าไปยิงเขาหรือยิงฉันมันมีสิทธิ์อะไรเธอมีสิทธิ์อะไรบอกมา เปล่าครับเป็นความบ้าของมันบ้าและขี้ขลาดไม่สู้คนเอาแต่แต่งตัว ถูกหล่อนรับ และทีนี้เพราะน้องชายเธออีกเหมือนกันที่ทำให้แผนทุกอย่างเสียหมดร้ายยิ่งกว่านั้นนายกรดยังชี้หน้าด่าฉันอย่างหมดทางแก้ข้อกล่าวหาว่าฉันเป็นนางนกต่อล่อเขามาให้น้องชายเธอยิง อ๋อเรื่องนี้ผมไม่กลัวมันนั่นมันเรื่องของเธอแต่ความเสียหายของฉันเล่าใครเป็นคนรับรอง โดนไม้นี้เข้าเลิศผู้ยิ่งใหญ่ก็หมดตำราค้านหรือจะแก้ตัว มันเลวที่คนของเราเขาพูดอ่อยๆ เรื่องนี้ฉันล้างมือได้เพราะนอกจากจะพยายามช่วยเพื่อประโยชน์ของเธอแล้วฉันยังถูกใส่ร้ายแบบเร็วๆจากน้องชายเธออีกด้วยแต่จะต้องให้จบความเสียก่อนเจ้าน้องชายของเธอบอกหรือเปล่าว่านายกรดเขาพูดอย่างไร มันท้าผมเขาพูดอย่างนั้นเขาบอกว่าเขาถูกเล่นงานมานับครั้งไม่ถ้วนแต่นี้ต่อไปเขาจะเล่นงานเธอบ้างหากนายเลิศไม่ตีโต้ก็ให้ตั้งใจรับให้จงดีนี่เป็นความเจ็บใจของคนเจ็บใจที่ถูกลอบยิงและจับได้คาหนังคาเขาซึ่งเรื่องนี้หากถึงมือตำรวจจะว่าอย่างไรฉันเป็นพยานเท็จได้ไหมข้อเท็จจริงมันแดงโล่อย่างนั้นเขาไม่มีทางจะเข้าใจผิดฉันก็หมดหนทางจะให้เขาหายเข้าใจผิดได้ว่าฉันพาไปหาเขาพบเขาด้วยเจตนาดีอยากจะให้เขาเป็นเพื่อนน้ำมิตรกันเสีย จันทรากลับกลายเป็นฝ่ายของกรดแก้วสามสีไปโดยไม่รู้ตัว ระยะนี้แล้วเห็นจะเป็นไปไม่ได้เลิศกัดกรามอีกครั้งหนึ่งก็ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันก็หมดธุระแต่ขอบอกว่าคนคนนั้นมีอะไรลึกลับน่ากลัวมากกว่าที่เธอและใครๆคิดกันหลายชั้นนักฉันกลัวว่าเขาจะมาไม้อย่างที่พวกเธอพูดกันนั่นแหละว่าเหนือเมฆหรืออะไรทำนองนั้นผมเคยกับงานฆ่าคนมามากแล้วแต่ก็ยังไม่เคยกับงานถูกฆ่าจันทราเยาะเย้ยในที นี่แน่เรื่องฉันจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อเอาคำบอกเล่าของเขามาบอกกับเธออีกต่อหนึ่งว่าในกรดแก้วสามสีคนนั้นต้องการอยู่เพียงอย่างเดียว อะไรครับ เจตนาของจันทราต้องการกลบเกลื่อนร่องรอยที่แท้จริงที่ประทับอยู่ในความทรงจำอันขมขื่นของหล่อน ถ้าเธอทำได้ทุกอย่างจะดีขึ้นผิดคาดแล้วคนคนนี้ก็จะไปเสียจากที่นี่เขาจะได้ไม่คอยเป็นหนามคอยทิ่มแทงหรือกีดขวางทางเดินของเธอ อะไรกันครับคุณไอ้กรดต้องการอะไรจากผมเห็นจะเป็นเงินเสียละกระมัง จันทราสั่นหน้า เธอรู้ดีว่าคนคนนั้นมีเงินพอใช้จ่ายเขาต้องการให้เธอระงับการลุกลานผู้หญิงเสียคนหนึ่งเขาต้องการให้เธอปล่อยเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วเป็นไปตามกฎหมายเขาต้องการให้เธอระงับการลุกลานครอบครัวซึ่งเขาถือว่าเขากำลังรับผิดชอบซึ่งฉันเห็นว่าน่าจะเป็นไปได้ เลิศทำหน้าตายเลิกคิ้วอย่างสงสัยแล้วพึมพำ มันต้องการอะไรของมันดูช่างใหญ่โตเสียเหลือเกิน จันทราตวัดหางเสียงอย่างรำคาญ ใหญ่หรือไม่ใหญ่เขาก็ทำให้เธอกับพวกวุ่นวายล้มหายตายจากไปแล้วไม่ใช่เหรอ เลิศพยายามยิ้มแต่ก็ยิ้มได้อย่างลำบาก แต่ฟังเสียงดูมันใหญ่เกินตัวจริงๆครับผมจะลดลาวาศอกจนเกินไปผมก็ไม่ใช่ผม ผมก็จะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วก็รักษาเหลี่ยมคูต่อไปไม่ไหวเหตุการณ์ต่างๆที่ได้เกิดขึ้นจนกระทั่งทำให้ใครต่อใครคิดว่าผมเสียท่าเจ้าหมอกรดนั้นความจริงผมไม่รู้เรื่องเลยคนของผมซึ่งรักผมอย่างอุทิศชีวิตให้ทำลงไปโดยพลการคนอย่างผมหากทำอะไรด้วยสมองด้วยความคิดตัวเองผมไม่เคยพลาดถ้าพลาดผมก็อยู่ไม่ได้จนบัดนี้แต่ตามที่เขาท้ามากับไอ้เลอผมจะรับคำท้าเขาหากคุณอยู่ที่นี่ต่อไปคุณจะได้เห็นศึกใหญ่ ฉันไม่เรียกมันว่าศึกใหญ่เพราะฝ่ายข้าศึกของเธอเห็นมีคนเดียวอ๋อเสียงย้อของเลิศและคนไปด้วยความแค้น ศึกใหญ่ก็หมายถึงเขากับผมสองคนเท่านั้น จันทราทำท่าจะประกาศออกมาว่าอยากจะดูศึกที่ว่านี้เพราะผู้ชายคนนั้นเท่าที่หล่อนเห็นจัดว่ามีรอยเสืออยู่เต็มตัวทีเดียวแต่อย่างมากหล่อนก็เพียงยักไหล่ มันเป็นเรื่องของคนอื่นส่วนภาระของฉันที่รับปากกับเธอก็สิ้นสุดลงเพียงรับฝากถ้อยคำของคนคนนั้นภายหลังที่เจ้าน้องชายเธอทำให้ความเข้าใจไขว้เขวกันไปหมดเธอยินดีที่จะฟังถ้อยคำเขาต่อไหมผมยินดีเขาตอบเสียงลึกตาหยีเล็กหลีกและพริบหลายครั้งติดกัน เขาว่าเขามาเพื่อภาระของผู้ชายที่ชื่อจรัญเขาว่าเธอมีเมียมากมายก่ายกองแล้วไม่ควรไปรังแกครูจำเรียงซึ่งเป็นคู่รักของชายที่ชื่อจรัญเขาต้องการให้เธอตกลงเรื่องที่ดินซึ่งความจริงก็เรียบร้อยไปแล้วเขาขอให้เธอเลิกลาจากความคิดที่จะขืนใจครูจำเรียงปล่อยให้คู่รักทั้งสองครองรักกันต่อไปโดยทำมาหากินอย่างสุจริตซึ่งคำขอร้องเช่นนี้เองฉันก็เห็นพ้องด้วยเพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปโต้เถียงนอกจากเถียงข้างๆขู่ๆเขาว่าเมื่อทุกอย่างเป็นไปได้และเรียบร้อยแล้วเขาบอกจะไปเสียจากที่นี่เธอจะว่าอย่างไรฟังความเห็นฉันบ้างไหมเชิญเถอะครับเชิญเถอะ เธอน่ะก็เหมือนนักเลงใหญ่ทั้งหลายเหมือนเศรษฐีทั้งหลายที่กำลังละเมอทั้งความมั่งคั่งทั้งอำนาจเมียมากมายก่ายกองทำไมจะเว้นเสียสักคนหนึ่งไม่ได้ในเมื่อผู้หญิงเขาไม่ได้ปลงใจในตัวเธอ เรื่องจำเรียงเรื่องเล็กแต่เรื่องไอ้เลอเรื่องใหญ่ ทำไมไม่คิดว่านายเลอไปยิงคนคนนั้นเขายังไม่เอาเรื่องแล้วทำไมไม่ปล่อยให้เป็นเรื่องของศาลที่จะชี้ขาดทั้งลงโทษผู้ผิดแต่ก็นั่นแหละฉันก็ฟังมาแค่นี้ส่วนจะลงความเห็นว่าควรหรือไม่ควรอย่างไรฉันไม่กล้ามันเป็นเรื่องของเธอซึ่งครองความเป็นเจ้าถิ่นอยู่บางทีสำหรับคนอื่นอาจเห็นเป็นเรื่องขี้ผงแต่สำหรับเจ้าถิ่นเรื่องนี้อาจถือเป็นเรื่องความเป็นความตายสุดแท้แต่เธอเถอะ